เรามีของรางวัลที่จะมอบให้เด็กนะครับขอเรียนเชิญท่านทั้งสองท่านนะครับผู้จัดการเรือนจำมอบให้บนเวทีนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับลูกหลานเราเดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปนะสวยงามนะเพื่อที่จะรายงานให้ผู้บัญชาได้ทราบนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการส่วนและผู้จัดการเรือนจำนะครับมอบของขวัญที่มีอยู่บนเวทีให้กับลูกหลานของพวกเราครับ
จังหวัด นครปฐมดินแดนอุดมของดีมากมาย ตลาดน้ำลำพญา
นะครับพอดีมีท่าน ผู้บริหารระดับสูงและก็หน่วยงานอื่นๆมาร่วมด้วยในส่วนของราชการในจังหวัดนครปฐม ได้รับเชิญนะครับขอเชิญบนเวทีด้วยครับเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมปีใหม่และวันเด็กร่วมกับ พี่น้องเราชาวราชทัณฑ์นครปฐมครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญเลยครับนะครับในสังกัด จังหวัดนครปฐมที่มาร่วมงานนั่นผู้สื่อข่าวนะครับผู้สื่อข่าวชมรมวิทยุ กระจายเสียงไทยนะขอเชิญบนเวทีเลยครับ นะครับ และขออนุญาตครับและโอกาสนี้ก็ได้เวลาเป็นปฐมฤกษ์นะครับสำหรับกิจกรรม ปีใหม่และวันเด็กสำหรับราชทัณฑ์นครปฐมนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครปฐมนะครับกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับพร้อมกับ สวัสดีให้ลูกๆหลานๆวันเด็กในเรื่องวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าแขกทั้งหลายท่านลงไปนั่งรับประทานเลยครับเสียเวลาทานครับ
ขอถ่ายรูปเรียบร้อยครับ
เสียเวลาทานครับเสร็จถ่ายรูปเสร็จแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับนะฮะ
ครับ
ลูกๆลง มีใครมาบ้างเนี่ยท่านผู้อำนวยการ วังของเรานะครับ ท่านรองปลัด นครปฐมนะฮะท่านที่ปรึกษา ขอบคุณนายของท่าน วังท่านสุชาติก็มาด้วยนะครับ พี่น้องชาวนครปฐมที่รักทุกท่าน รวมถึง ครอบครัวนะฮะและลูกหลานวันนี้เนี่ย ผมถือโอกาสจัดงานสองงานควบเลยนะครับคืองานวันเด็กนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับลูกหลานของเรานะแล้วก็เป็นงาน รื่นเริงปีใหม่ควบคู่กันไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็กราบเรียนนิดนึงนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้กิจกรรมของเราเนี่ย เรามีของรางวัลเนี่ยนะครับให้กับทุกคนนะครับสำหรับจับฉลากนะครับตั้งแต่ทองคำ หนัก1 บาทใช่ไหมทองคำ1 บาทกี่เส้น กี่เส้น
ทองคำ1 บาทจำนวน1 เส้นครับ
หนึ่งเส้นแล้วทองคำไม่เต็มบาทกี่เส้น ไม่เต็มบาทหมายความว่า2
ไม่เต็มบาท
สลึง
2 สลึงนะครับ
1 สลึงนะครับอีกหลายเส้น
หนึ่ งเส้นครับ1 เส้นสองสลึง1
ขอหนึ่งเส้น
เส้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกครึ่งสลึงอีก
มองไม่เห็นไม่ต้องยื่นให้ แล้วก็ยังมีของรางวัลทีวีตู้เย็นนะครับมากมายเลยนะครับดังนั้นทุกคนเนี่ยได้มีสิทธิ์ได้งานนี้นะครับเราเตรียมไว้ให้ครบทุกท่านนะฮะแล้วเราก็จะมี ชุด เครื่องแบบนะครับแจกให้ทุกคน นะปีนี้เยอะนะครับแจกเยอะเลย นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีรางวัลแจ็คพอต11 รางวัลนะครับ11 รางวัลรางวัลแรกเนี่ยเป็นนาฬิกาข้อมือสุภาพบุรุษนะครับสวยสวยมากๆเลย แล้วอีก10 รางวัลที่เหลือเนี่ยเป็นจักรยานนะครับ ทีนี้11 รางวัลเนี่ยนะครับเป็นรางวัลแจ็คพอตที่จะแจกให้ นะครับสำหรับท่านที่โชคดีนะแต่ว่ากติกามีอยู่ว่า ท่านโชคดีเนี่ยต้องอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็เข้าปฏิบัติหน้าที่เวรยามในคืนนี้นะครับส่วนท่านที่ไม่ได้มาก็ต้องขออนุญาตให้สละสิทธิ์นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้มากมายเลยอาหารก็อย่างดีเลยนะครับวันก่อนผมไปทานที่ศาลแล้วรสชาติดีมากก็เลยขอให้มาจัดที่นี่นะครับงั้นปีนี้เนี่ยเป็นพิเศษแล้วได้รับทราบมาว่าไม่เคยมีปีไหนเลยที่จะมีสมาชิกมากถึงขนาดนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะขอขอบคุณพี่น้องชาวราชทัณฑ์ทุกคนนะครับที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มาด้วยดีนะฮะผมมาอยู่กับท่านเมื่อวันที่ 27 กุมภานะครับปีที่แล้วนะฮะนับไปอีกนิดเดียวก็จะครบปีแต่สังเกตแล้วเนี่ยมาทำงานท่านทุกท่านพวกเราทุกคนทำงานเต็มที่นะครับเราก็เลยมีการให้รางวัลกันนะครับปีละหนนะฮะนั้นก่อนที่ผมจะเกษียณอายุราชการนะครับปีนี้นะฮะอาจจะมีงานอีกสักหนหนึ่งคืองานปีใหม่สงกรานต์ของเรานะครับแล้วเวลานั้นค่อยว่ากันอีกทีนะต่อไปเอายังไงต่อครับแจก
ครับช่วงนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้จัดการได้เรียนมาให้ทราบว่าเดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมรวดไปเลยนะครับและไม่ต้อง มีขึ้นขึ้นลงลงบนเวทีบ่อยตรงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการนะครับมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานข้าราชการรักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับก็มีของขวัญให้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนี้จะดูแลภายนอกให้กับ ชาวราชทัณฑ์นครปฐมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับจากตัวแทนมารับจากท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครปฐมเลยครับ
เครื่องแบบเนี่ยได้ทุกท่านนะครับทีนี้เนี่ยผมเรียนไว้นิดนึงถ้ามาเช้าใครดูข่าวสรยุทธ์นะ ใส่เครื่องแบบจะไปเดินแถวรามคำแหงนะครับเพราะว่ามันเหมือนเครื่องแบบของ คนแถวนั้นนะครับเดี๋ยวเราวันไหนว่างๆเรานัดแหล่งกันที่นี่นะครับถ้าเชิญรปภเชิญ
ตัวแทนของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับมอบรางวัลให้กับ เจ้าที่รปภทั้งหมดจำนวน11ท่านด้วยกันนะครับแต่ว่า ข้าราชการและ พนักงานตลอดจนลูกจ้างทั้งหมดนะครับจำนวน137คนเนี่ยจะต้องได้ทั้งหมดนะบางคนได้ไอ้ที่บางคนได้ไอ้นั่นนะ แล้วก็รางวัลพิเศษอีกเพราะฉะนั้นเราทำให้เป็นเอกฉันท์นะครับทำให้เป็นเอกฉันท์นะครับดูนะครับผู้สื่อข่าวนะครับถ่ายวิดีโอด้วยนะครับช่างภาพแล้วก็ถ่ายด้วยแล้วเราจะปิดนั่นใน นะภาชนะโปร่งใสนะครับให้เห็นได้หมดครับพี่รุต
ค่ะกระปุกนี้นะคะจับรางวัลสำหรับข้าราชการทุกคนนะคะ
ครับมีทุกคน
ส่วนอีกกระปุกหนึ่งเราจะยังไม่จับนะคะจะรอจับหลังเลิกงานมีทุกคนนะคะเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการจับรางวัลตู้เย็น3รางวัลค่ะ
มีทุกคนครับ เอาจับกันเลยนะครับเอาตู้เย็นก่อนนะครับ 3 รางวัล
ตู้เย็น 3รางวัลค่ะ
ตู้เย็นนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ท่านเปิดเองแล้วก็ ให้ผู้โชคดีมารับนะครับเป็นปฐมฤกษ์
มีล้นเอากรรมการช่วยกันดูประกาศเลยครับ
ค่ะ
ครับ
คุณนราทิพย์ทวีทรัพย์หมายเลข
คุณดาราทิพย์ทวีครับนะครับ
55ค่ะ
ไปด้วยนะ
นะครับตู้เย็นใบที่2ขนาด 1.7 คิว ได้แก่
เบอร์หมายเลข33ค่ะ นายนะคะนาย
มีลุ้นครับมีลุ้น
ชอช้างนำหน้า
เอาละชอช้างนำหน้า
ช้างนะคะรู้สึกจะอยู่แดน4ค่ะ
แดนสี่
คุณชัยยุทธศรีสุวรรณค่ะ
ครับคุณชัยยศนะครับหรือพี่แดงนะของเรานี่เอง
พี่แดงมาติดต่อรับนะคะ
เราจะต่อรับตู้เย็นนะครับเจ้าหน้าที่
อ้าวผู้ชายอีกแล้วค่ะชอช้างอีกแล้วค่ะ ตอนแรกก็อยู่รักษาการนะคะแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่แดน2แล้วค่ะ หัวหน้าบอลค่ะคุณชัยพฤกษ์มีหมู่
เอา
ค่ะ
ชัยพฤกษ์โอ้โห ทีมงาน
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นบนเวทีมารับเลยค่ะ
มาแล้ว มันจะแบกไหวไหมเนี่ยพี่นุชนะตู้เย็นนะเอามาถ่ายรูปไปเลยมาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ ครับช่วงนี้ขอเชิญท่านผู้อำนวยการส่วนควบคุมผู้ต้องขังนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการจับทองครึ่งสลึงหนึ่งรางวัลด้วยนะคะ
เอา จะให้ทองเลยนะครับพี่นุช
ค่ะ
เอาก่อนเลยได้ไหมครับ
ทองครึ่งสลึงหนึ่งรางวัลค่ะ
นะทองครึ่งสลึงนะครับเจ้าหน้าที่ รางวัลตรวจสอบรายชื่อนะครับ
นามสกุลมีสระอาข้างหลังค่ะ โอ้โหเป็นพนักงานราชการหมายเลข 19 อยู่ฝ่ายทัณฑปฏิบัติค่ะ
พนักงาน ครับ ได้ทองด้วย
คุณวรพลพุทธคุณรักษาค่ะ
โอ้ หรือน้องเนมของเราโอ้โหวันนี้มาด้วยชุดกีฬาเด็กกิ้งขึ้นมารับบนเวทีเลยครับ แล้ววันนี้ท่านผู้จัดการเรือนจำก็ได้เรียนไปแล้ววันนี้
พันธมิตรที่น่ารักของเรานะครับ สวัสดีครับท่าน